จนสุด หนทาง จากกัน เอ๊ะ เอ๊ะ เอาบุญหมดห้าวแล้วบ่ ดูนะครับถ้ามีลูกน่าจะชื่อบัวบุญนะนี่ เห็นไหมพี่อุด เขาบอกว่าผมต้องไปเสียค่าสินสอดให้เขานะ ทำทำ ลูกเขาท้องนะฮะ เพราะว่าน่าน่าจะท้องไวนะ เพราะว่าคุกคีกัน มาโน่แล้วมาโน่มาหลายแล้ว แต่โนโนบอกโนชิงก่อนเลย เพราะโนอยู่ใกล้สุด เห็นแต่ดาก เห็นแต่ดากนาโน ของผมเข้าวัดแล้วไม่ค่อยชัดนะแม่แม่ ถ้าไม่ชัดก็บอกเด้อ เหนื่อยไหมลูกเดินออกกำลังกายนะบ้าง ไอ้เจ้าโหอะไรอะไร โอ้ มานี่แม่ โอ้จะนอนจะนอนตะกี้ตะกี้ท่าท่าจะนอนไอ้นั่นนอนแล้วไอ้เฮ้ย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 นอนไหมเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้จะจะเทเทไหมเทไหมโอ้ยโอ้ยโลขาอ่อน อะไร เป็นไร โอ้เตะบึกเสือกัน มาบึกเสียว่ะ นะ เอ้ยอะไรนี่ ไปมันเตะอะไรกันนี่ มีเตะมีเตะ จะถึงวัดอยู่แล้วนะ ยังจะไม่ชอบกันอีก อืมอืมเออเหมือนจะนอนเลยเฮ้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 ย เหมือนจะนอนแต่ก็ไม่นอน มีขาอ่อน ไปลูกไปไปไป ไปไปโอ้โหอะไรวะอะไรวะ ท่าอะไรวะ โอ้โห สไลด์ขาอีก ไม่ชอบคน แห่นาคไม่ได้นะนี่แห่นาคไม่ได้นี่ อินเทอร์เน็ตจ้า จะเฝ้าไปเด้อจ้า สี่วงนะ วาดวงกลมติดกันสี่วง มันจะมีพื้นที่ที่เหลือตรงกลางอยู่ คือ บางทีเรา บางท่านอ่ะอยู่ในกรุงเทพนะ ไหว้พระลูกไหว้พระ เออ เออ เมีย ไปนอนกับพระนอน ไม่อยากขยับเขยื้อนนะครับกลัว นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลง วันแรกวันแรกวันแรก นอนลงนอนดีๆนอนดีๆลูกนอนดีๆลูก เออ กลับบ้านแล้ว โอ้เหงื่อแตกเลยว่ะ พี่ป้ายหายแล้วพี่ป้ายหาย ถ้าเบิ่งตอนใหญ่หมดอะ ว่าแม่แม่ตัวนี้ใหญ่ยาวกว่าเด้
ทางที่ผู้กันอยู่
เออแม่เขา แม่ไอ้โน่ พ่อกับพ่อเดียวกัน
แต่ว่าพ่อกับป้อมๆนั่นนะพ่อกับว่าแม่นว่า
อืม พ่อกับบ่ได้ใหญ่หรอก
อืมใหญ่อยู่สูงอยู่แต่ว่าหังโตโตบ่ยาวอ่ะ
อืม
ป้อมๆ
เอาให้ให้กำลังใจโนหน่อย โอ้พระนี่สวยมาก แม่แม่เราได้ร่วมสร้างกันสาธุ เอาละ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 ขาลากแล้ว ขั้วข้างขั้วข้างแล้วพี่น้อง ขาลากขาลากแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอุด ซ่านะพี่อุด ซ่าได้นี่ รู้จักไหมนาโนของแท้นะ เอ้ย กลับไปนะผมจะกินน้ำ หิวน้ำน่าดูอะ โนโน่นี่
น้ำก็ก็ห้องมาได้
อืม
แม่ใส่กาแฟ
โนอารมณ์ดี เดินนะหัวโยกขึ้นนึบ นึบ นึบนึบเอ๊ะ เหมือนไอ้หนุ่มเลย นึบนึบ เฮ้ยตัวแตก ลูกบุญตัวแตกนะแม่ มืออื่นยางอุบุญยางบ่มืออื่น
ย่างซุมื้อ
เดินทุกวัน
อืมถ้ามีเวลาก็ย่างซุมื้อ พอได้หัดเข้าไปนำนะมันก็ได้ชินชินแหน่จักหน่อย
นิ่งปะเบิ่งไปแล้ว
เออมันก็ไคแหน่เวลาเราไปทางอื่นก็บ่
พี่อุด
จำตื่น
เมื่อวานก่อนเป็นไงบ้างเห็นสี่คูณร้อยอยู่
เนี่ยจริงๆง่ายกูเหรอจริง
ขันย่างจุงเป็นยังบ่
ๆง่ายกูเป็นยังไง
อ๋อ
แต่มันก็สิบ่ค่อยเสียวแรงคือจั่งอั่น
อืม ปกติประหยัดเนาะ ปกติสิบลงสิบล้อไม่เห็นกลัวนะ
ย้านคือกัน
อย่างนั้นบ่
แต่ว่ามื้อนั้นรถอันนั้น
แล้วทำไมเวลาขึ้นรถไม่เห็นเป็นไรเลย หรือว่ากลัวเฉพาะเวลาสตาร์ทบ่
แต่รถ
อืม อุ้มหนูตดดังไกลมาก เริ่มนิ่งแล้ว โนเริ่มนิ่งแล้ว เริ่มปล่อยเดินตามควานละชึบ ชึบเฮ้ย เฮ้ย เดินโยกหัวยึบยึบ ยึบ ยึบ ยึบมะมวนดีครับ เอ้ยเนี่ยโอ้ยดูอะดูหางดูหางอ่ะ ไม่ให้ผมแซงเลยนะ เตะก็ได้
ฮะ แต่แต่
อืม
เฮ้ย
ยึบยึบชึบชึบ ฮะ นี่ปล่อยเลื่อนลักเลื่อนลัก กลับทางเลื่อนลักเข้าบ้านเลย อาบน้ำกินน้ำ ออกกำลังกายแล้ววันนี้โอ้เจอหมาละเจอหมาละ กลัวแต่หมาเองนี่ ชึบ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  ชึบชึบ ฮึบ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  เดินโยกหัว
เอายางมาเลยเลยเป็นน้ำมันเครื่องอย่างเดียวก็อาบนี่เลย
เอาไอ้ ไอ้นี่ไหม โซดาแกรมไหมเป็นเป็นวะ ครับ แต่หมูยังเป็นยังหายเลยลูก ยิบยิบ ติดตามในตอนต่อไป